สวัสดีครับ น้าๆ อาจารย์ FC ทุกๆ ท่านครับ วันนี้จะพามาดูนกใหม่ครับ พานำเขามาในค่ายใหม่อีกตัวหนึ่งครับ ครับ ตัวนู้นครับ มีคนเขามาเปลี่ยนเอาไอ้เจ้าสองกุ๊กที่ผมหัด 10 ครั้ง 11 ครั้งนะครับ ที่หัดแล้วมันไม่ติดสักทีครับ มีคนเขาเอามาเปลี่ยนนะครับ เอานกต่อมาเปลี่ยนเอาครับ เป็นนกเสียงใหญ่ครับ นี่ครับ เป็นลูกผสมครับ เขาเครียดครับว่าเอาไปต่อมันนกป่าเข้าแต่ไม่ติดน่ะ น้าๆ นี่ครับ เสียงใหญ่ครับ แล้วรอฟังเสียงครับ ผมเพิ่งถมดินใหม่ครับ ถมดินในโรงรถครับ สงสัยจะเอารถเข้าจอดไม่ได้แล้วนะน้า ว่าจะทำหลังคาใหม่เลยครับ แต่ยังไม่ได้ทำครับ ไม่ค่อยว่างครับ ช่วงนี้วิ่งงานครับ ส่งงานศรีสะเกษครับ วันนี้ก็จะออกอีกครับ ตอนเย็นนี่ครับ พรุ่งนี้ก็ค่ำๆ ก็ถึงครับ ไม่มีเวลานะ เรื่องกรงผมก็ยังไม่ได้ไปติดต่อให้เลยเนาะครับ น้าๆ เนาะ นี่ครับ เสียงมันครับ เรื่องกรงผมก็ยังไม่ได้ติดต่อให้เลยครับ ว่าจะยังไงเนาะ ผมยังไม่มีเวลาเนาะครับเนาะ ต้องขอโทษขออภัยน้าๆ อาจารย์ FC ทุกๆ ท่านเลยครับ นี่ครับ พามาฟังนกใหม่ครับ มาเปลี่ยนกับไอ้เจ้าสองกุ๊กครับ สองกุ๊กเกมเสียงกลางไปใหญ่เนาะ ตอนนั้นเนาะ ที่ผมหัดบ่อยๆ แต่มันยังไม่ติดครับ เข้าบ่อยอยู่ครับ แต่ไม่ติดครับ นี่ตาแกก็เอาไอ้ตัวนี้คือกันครับ มาเปลี่ยนให้ครับ บอกว่าเข้าก็ไม่ติดคือกันครับ ออกไปรอบไหนก็เข้าทุกรอบครับ แต่ไม่ติดครับ ก็เลยแกโทรมาถามว่าไอ้สองกุ๊กนี่เล่นได้ไหมวะ มันผมก็บอกว่า มันก็ยังไม่เก่งหรอกครับ ตาวะ ผมเอาออกไปมันก็เข้าแต่ไม่ติด ผมออก 11 ทีแต่เข้าประมาณ 8-9 ทีแต่ยังไม่ติดนกครับวะ แต่ผมใช้สาว มันก็ดิ้นดึง ดิ้นหนึ่งแหละครับวะ แต่ขึ้นใส่ ผมขึ้นใส่รอบทีเดียวอยู่เลยว่า ขึ้นไปดิ้นกรงหม้อแตกเนาะ แต่ผมก็ไม่ได้ไปลองอีกไม้ต่อไม้ต่อไปครับ ลมมันแรงผมเลยกลับคืนครับ แต่หัดสาวนี่ขันครับ ลงมาสามไม้ สองไม้ สามไม้ก็ขันทุกไม้ครับ แต่เชิงดิ้นๆ แกก็เรียกว่า เอามาเปลี่ยนกับไอ้เสียงใหญ่ดูวะ แกบอกงี้ครับ นี่ครับ โอ้ ตื่นกล้องครับนั่นน่ะ เขาเป็นลูกผสมครับ นี่ครับ ครับ เปิดตาข่ายดูครับ นี่ครับตัวเขาครับ ก็ใส่กรงไอ้สองกุ๊กมาคืนแหละครับ แกเอากรงแกมาถ่ายนกเอาไปครับ ผมก็ นี่ครับ พ่อตาบอกให้เอาไปเปลี่ยนนะครับ เป็นนกเสียงใหญ่ครับนะ ผมจะไปจดให้ดูครับ โอ้ ไม่เคยเห็นกล้องครับนั่นน่ะ ตื่นกล้องครับ นี่จะมาจดกับไอ้หลอดครับ นี่เจ้าหลอดเนาะ นี่ครับ จดฟังเสียงครับ ตัวนู้นนี่ตัวคู่อยู่นู่นนี่เจ็ดไฟครับ เป็นนกเสียงใหญ่เนาะ เสียงกลางไปใหญ่เลยครับนั่นน่ะ เขาว่าเป็นผ่านนกผสมครับ เป็นนกผสมมาเนาะ นี่ครับ เจ้าหลอดครับ หลังจากที่เยี่ยวเข้าผมยังไม่ได้เอาออกอีกเลยครับนั่นน่ะ เจ้าหลอดครับ ตั้งแต่วันก่อนปีใหม่ไง ก่อนปีใหม่ครับ ไม่ได้เอาออกอีกเลยครับ นี่ก็ตัวนี้ก็ตัวที่ 2 นี่ครับ นี่ตัวแรกเนาะ นี่ตัวที่ 2 ครับ เป็นนกใหม่ครับ เชลยเจ้าหลอดนี่นะครับ ตัวที่ว่ามีบัวแต้มก็หางครับ 4 เซนเนาะ แล้วก็ตูด 4 เซนเลยครับ ขึ้นแล้วครับ นก ขันเต็มเสียงหมดแล้วครับ แต่ขันเสียงไม่ค่อยเพราะครับตัวนี้ครับ เลยแยกกรงมาไว้ครับ นี่นะครับ พามาดูครับตัวใหม่เนาะ นำเข้ามาครับ ตาแกมาเปลี่ยนไปครับ แต่เชิงตื่นๆ กล้องครับ นาน่า นี่ครับ มาดูตัวตนเขาครับ เขาว่าเป็นลูกผสมเนาะ แต่ก็ไม่เร่งครับ ไม่เร่งไม่อะไรมากมายครับ นาน่า ครับ เดี๋ยวจะได้เอาไปทำคลิปอยู่ครับ ถ้าว่างครับ เดี๋ยวจะวิ่งงานศรีสะเกษครับ ส่งปุ๋ยศรีสะเกษอีกจักสองสามเที่ยวก่อนครับ เดี๋ยวจะได้พาไปลองครับ เดี๋ยวจะปรุงไว้ครับ เดี๋ยวจะถ่ายยาถ่ายอะไรปรุงไว้ครับ ไปลองดูครับ ว่าเข้าแต่ไม่ติดเนาะ ไปทุกเที่ยว เข้าทุกเที่ยวครับ แต่ไม่ติดนกครับ วันนี้ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรดีครับตัวนี้ เดี๋ยวเอาไปลองดูก่อนครับ เดี๋ยวจะตั้งชื่อครับ วันนี้ผมก็ขอลานาน่าไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ